การปลูกพริกอะค่ะ ปัญหาก็มีหลายด้านหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เช่นการปูผ้ายางเราก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าเราปูดีแล้วหรือยัง และวิธีไหนที่จะทำให้ผ้ายางไม่ไปลวกคอต้นพริกตาย วันนี้จอยมีวิธีทำมาฝากค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันกับจอยเลยนะคะ
ก่อนชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Enjoyfarmchannel เพื่อมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จอยมีเทคนิคและวิธีการปูผ้ายางนะคะ ปูยังไงไม่ให้ต้นกล้าพริกตาย ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นกล้าพริกที่จอยได้ลงปลูกไปแบบนี้ อันนี้ค่ะ จอยเจอปัญหากับตัวเองเลย เพราะว่าช่วงที่จอยปูผ้ายางอะค่ะ จอยให้คนงานปูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกเยอะมาก ทำให้ดินที่เราพรวนนะคะ จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เวลาเราปูผ้ายางลงไป เลยทำให้ผ้ายางไม่เรียบ แนบสนิทกับแปลง นี่แหละค่ะ คือตัวปัญหา เพราะว่าเวลาเราปูผ้ายางไม่แนบสนิทกับแปลงนะคะ มันจะทำให้ผ้ายางมีช่องลมนะคะ เวลาผ้ายางโดนแดดหรือว่าโดนความร้อน มันจะทำให้ความร้อนนะคะ ระอุออกมา จึงทำให้ต้นกล้าพริกของเราอะค่ะ ตายได้นะคะ เพราะว่าเขาโดนความร้อน วิธีแก้ไขอีกแบบนึงนะคะ ก็คือให้เราอะค่ะนำดินมากลบตรงรูนะคะ ให้ต้นกล้าพริกอะค่ะ ไม่โดนช่องลมเข้ามานะคะ แต่วิธีนี้ค่ะ เป็นวิธีการแก้ไขนะคะ มันก็จะเปลืองคนงานนิดนึง ถ้าจะให้ดีนะคะ การเตรียมดินเป็นขั้นตอนที่ต้องระวังมาก ถ้าเราไม่พรวนดินให้ร่วนซุยพอ เวลาเราปูแปลงอะค่ะ หรือปูผ้ายางนะคะ มันก็จะไม่เรียบ ปัญหาก็จะตามมา ถ้าเราเตรียมในขั้นตอนของการเตรียมดินให้ดีนะคะ ปัญหาของการปูผ้ายางก็จะไม่ตามมานะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ว่าผ้ายางอะค่ะเราต้องเจาะรูเองหรือว่าที่ร้านมีมาให้เลย ตรงนี้ค่ะมีทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่ความต้องการของเรา มันก็จะมีระยะห่างประมาณตั้งแต่ ยี่สิบเซนติเมตร สามสิบเซนติเมตร สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วแต่ความต้องการของเราว่าเราต้องการปลูกห่างระยะแค่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่เขาปลูกกันก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างที่กำลังพอดี เพราะว่าพริกอะค่ะ พอเขาโตขึ้น เขาก็จะมีพุ่มที่กว้างขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของผลผลิตนะคะ มันก็จะเป็นผลตามมา ถ้าเราดูแลพริกของเราดีนะคะ ดูแลแปลงดี ดูแล เรื่องโรคเรื่องแมลงดี ตรงนี้ค่ะ ผลผลิตของเราก็จะตามมา ปัญหาค่ะ เราต้องศึกษาเอง เรียนรู้เอง แล้วเราถึงจะรู้อะค่ะ ว่าพื้นที่ของเราจะต้องเจอปัญหากับอะไรนะคะ เรื่องโรคเรื่องแมลงอะค่ะ แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ดินฟ้าอากาศจะแตกต่างกัน แต่ถ้าใครนะคะ อยากได้สูตรลับความสำเร็จนะคะ ที่ทำแล้วไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหา หรือว่าไม่ต้องมานั่งเจอโรคแมลง เพราะว่าเราจะทำการป้องกันตรงนี้ไว้ก่อน เราจะมีสูตรการดูแลตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงการเก็บผลผลิตนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้มีผลลัพธ์ แล้วก็มีผลผลิตที่เยอะนะคะ จะทำให้รายรับของเราอะค่ะ คุ้มกับค่าเหนื่อย คุ้มกับการลงทุนไปนะคะ ใครสนใจก็ทักสอบถามจอยมาได้นะคะ จะเป็นสูตรของหมอพริกนะคะ ซึ่งในรูปพริกเนี่ยค่ะ เป็นการใช้ผลผลิตของใช้ของยูนิไลท์เต็มสูตรนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ค่ะ ปลูกพริกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น แต่เก็บผลผลิตได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ รายได้เกือบแสนแล้วนะคะ เก็บแค่ สี่ เดือนนะคะ แต่ก่อนจะได้เงินแสน เราก็ต้องวางแผนการทำให้มันดีๆก่อนนะคะ เช่นการปูผ้ายาง เราก็จะได้ไม่ต้องมาลงทุนซ้ำซ้อน ลงต้นกล้าพริกใหม่เรื่อยๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Enjoyfarmchannel แล้วจอยจะมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์มาฝากอีกค่ะ วันนี้จะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ